เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กันในช่อง GOLFMINITV นะครับผมวันนี้อยู่กันในเกม Mana Pocket นั่นเองนะครับผมเป็นเกมที่ กำลังเปิดให้ทดลองเล่นอยู่นะครับในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ สิงหาคมนั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้นะครับจะแจกเยอะแยะมากมายเลยอ่ะเดี๋ยวผมมารีวิวทีละอย่างให้ดูแล้วกันนะครับแต่ว่า อันดับแรกก่อนที่เราจะไปดูเกมกันนะครับผมแนะนำให้เข้ากลุ่มกลุ่มนี้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ให้นะครับผมก็สามารถเข้าไปได้นะครับเขาจะประกาศต่างๆนานาผ่านทางกลุ่มนะครับอย่างเช่นมีกิจกรรมอะไรนะครับที่แจกของนะครับผมก็จะอยู่ในกลุ่มกันทั้งนั้นเลยนะครับเกมอาจจะเลื่อนเปิดจริงนะครับผมไม่ก็ สองสาม วันนี้แหละนะครับผมไม่เกินวันที่ ยี่สิบ หรอกนะครับแต่ว่าถ้ามีคนสนใจเยอะนะครับผมเกมเขาก็อาจจะเลื่อนเปิดหรือว่าถ้าใครเจอบั๊กอะไรก่อนที่ยังไม่เปิดจริงนะครับส่งให้ในกลุ่มได้เลยส่งให้แอดมินได้เลยนะครับผมพร้อมแก้ทันทีนะครับผมก็เกมนี้ นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันทางด้านของ อ่าของที่เขาแจกก่อนแล้วกันนะครับ อ่าสำหรับของที่แจกเลยนะครับเป็น วี ไอ พี นะครับผมประมาณ วี ไอ พี ห้า วี ไอ พี หก นะครับแต่ว่ามี point เติมเงินนะครับผมให้ไม่จำกัดนั่นเองนะครับหรือว่าเราจะสามารถพัฒนา วี ไอ พี ของเราไปได้อีกนะครับอ่าแล้วก็การแจก skin โปเกมอนทุก skin นะครับแล้วก็แจกเป็นโปเกมอนทุกตัวในเกมเลยนะครับผมก็มีประมาณ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับแต่ว่าผมแยกไปสองตัวแล้วนะครับผมอัดคลิปไปแต่ว่าคลิปมันใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลยมาอัดใหม่นั่นเองนะแล้วก็ทางด้านเลเวลนะครับเขาจะแจกมาอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดเลเวลนั่นเองนะครับเกือบตันเลยนะ อ่าก็เกือบตันเลยนะครับอันนี้ก็คือทีมผมนะแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้แจกทางด้านของ ที่อัพเลเวลของโปเกมอนมาให้นะครับก็เลยต้อง ไอ้นี่เอาเองนะครับผม <laughs> ซื้อเอาเองนะครับประมาณนี้แล้วก็ระบบเกมนะครับมีการเร่งเวลาคูณถึงหกเท่ามาให้ด้วยนะครับนี่เห็นไหม เวลามันก็จะเร่งไปตามของมันนะครับเราก็สามารถหยุดได้เหมือนกัน นะครับโอเคเราสามารถซื้อตรงนี้ได้แล้วก็ สามารถทำการอัพ วี ไอ พี ของเราไปได้อีกนะครับก็คือตรงนี้คือจะไม่จำกัดเลยนั่นเองโอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูทางด้านของ วี ไอ พี หน่อยแล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับการเติมเงินนะนี่ เอ่อโอ้แพ็คสูงสุดอยู่ตรงนี้ ซื้อได้เลย ปึ๊บ นะครับตรงนี้นะครับเรามีไม่จำกัดนะครับ ก็คือเราสามารถ ถลุงเงินได้สบายๆเลยนะครับผม แล้วเราก็จะไปรับของกันนะครับ เป็นไง ซื้อครั้งแรกอะไรแบบนี้เราก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวผมจะพามาดู อย่างอื่นต่อแล้วกันครับสำหรับระบบเกมนะครับผมก็จะมีทางด้าน Arena นะครับ แล้วก็ Indigo นะครับผมต่างๆนานาเลยนะครับสำหรับคอนเทนต์ต่างๆนานาตรงนี้นะครับผมถ้าเปิดเซิร์ฟจริงแล้วนะครับผมเราต้องเก็บเวลในการเปิดเท่านั้นนะครับผมก็คือ ยิ่งเราเวลเยอะเท่าไหร่คอนเทนต์ต่างๆนานาก็จะเข้ามาให้เราเล่นเยอะมากขึ้นนะครับ นี่ก็จะเป็นการประลองนะครับ arena กันดูที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้พลัง ลบเขาสี่ล้านสี่แล้วนะครับผมคนนี้เขาก็น่าจะเล่นมานานแล้วนะครับ อืม นี่ประมาณนี้เลยนะครับผมเกมยังไม่เปิดจริงนะผมย้ำไว้ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับกิจกรรมต่างๆนานาก็ยังไม่มีอะไรมาให้ เพราะว่าเขามีกิจกรรมมาเอ้ยเขามีโปเกมอนมาให้ครบทุกตัวแล้วนะครับเขาก็ไม่จำเป็นต้องแจกตัวอย่างอื่นแล้วนะครับผมเออแล้วก็ทางด้านแพ็คก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ เท่าที่ผมดูยังไม่มีแพ็คโปเกมอนเข้ามานะครับ แต่ว่าจะมีแพ็คพวกแบบว่าอุปกรณ์ต่างๆ เอาไว้อัพของนะครับ ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทางด้านด่านก็ ยังไม่ปลดล็อกเลย ผมเล่นไปแค่ สามสี่ ด่านเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาไปเล่นแล้วกันนะ แต่ผมชอบตรงนี้อย่างหนึ่งนะครับ เขามี ทางด้านของคูณหกมาให้แล้วแบบทำให้เกมเร็วขึ้นทำให้เราแบบเก็บด่านได้ไวขึ้นโดยที่ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ นี่ แบบโคตรเร็วนะครับ เพราะว่าตัวเราเก่งแล้วนะครับ เราไม่จำเป็นต้อง กีกี้เหมือน ตอนแรกนะครับผมอ่ะ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าตัวเกมนี้เปิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมอย่าลืมโหลดมาเล่นกันด้วยนะ มาเจอกันผมได้ ผมว่าถ้าเปิดจริงผมน่าจะเล่นนะครับผมจังหวะนี้ อ่าเพราะว่าค่ายนี้อยู่กับผมมานานแล้วนะครับผมก็เดี๋ยว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ เพราะว่าเขาอัปเดตครั้งใหญ่เลยครั้งนี้นะครับผมเขาก็ทำเกมขึ้นมาใหม่ได้เลยนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอไปซื้อ วี ไอ พี เพิ่มก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวไปดูของ วี ไอ พี กันว่ามันจะมีอะไรมั่งสูงสุดที่ วี ไอ พี เท่าไหร่ สูงสุดที่ วี ไอ พี เอ่อสิบแปด นะครับผม นี่เห็นไหม ตอนนี้ยังไม่มีโปเกมอนอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ เขาก็จะแจกชิ้นส่วนต่างๆนานามาให้ก่อน ประมาณนี้นะครับ โอ้ แต่เท่าที่ดูผมยังไม่เห็นแบบว่าอุปกรณ์อัพเวลโปเกมอนเลยนะตอนนี้ ผมอยากอัพเวลโปเกมอนมากเลย จะได้เอาไปลง arena นะครับ แต่ว่ายังไม่มีให้อัพ นี่ นี่นะครับ ห้าสิบแปด หมดแล้ว อ๋อ ก็ซื้อแบบซื้อง่ายๆเลยดีอย่างนี้ เราก็ใช้เพชรซื้อไปเลยนะครับผมชิวๆ เพราะว่าเงินเพชรเราเงินตรงนี้เราก็มีเยอะนะครับ เขาเรียกว่า point ดิ point เติมเงินนะครับตรงนี้ อ่ะ ขออนุญาตซื้อ point เติมเงินแบบรวดเร็ว ชึบ นี่ครับ ใช้เงินแก้ปัญหา ปรับ โอเค เกมมีอาการค้างนิดนึงนะ อาจจะเป็นบั๊กนะครับผมช่วงนี้ ก็เกมยังไม่เปิดจริงนะครับ โอเค นี่ฮะ เกิดอาการค้างนิดนึงนะครับ ผมก็เดี๋ยวผมจะแจ้งทางด้าน จี เอ็ม แล้วกันในส่วนนี้นะครับผมก็สามารถมาเล่นกันได้เลยนะ รอเกมเปิดจริง อาจจะไม่มีอาการนี้แล้วนะครับ เฮ้ย เฮ้ย กดผิด โอ้โห โอเค ผมมาซื้อทางด้านของอันนี้ก่อน นะครับ มิวทู วาย เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดแล้วนะในเกมนะครับ นี่ อันนี้ผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเสริมพลังสักนิดนึงแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห แล้วมันแบบมีเยอะมากเลยนะ อ่า ผมใส่ให้หมดเลยครับ ชึบ ตัวนี้คือแจกฟรีนะ เขาน่าจะมีให้เลือกอัตโนมัตินะ แบบนี้ผม ผมว่ามัน ไอ้นี่ไปหน่อยช้าไปหน่อยนะครับ โอ้โห เวลแทบไม่ขึ้นเลยฮะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห โอเค ผมใส่แบบสีแดงไปเลยแล้วกัน เวลไอ้นี่แทบไม่ขึ้นเลยนะ เพราะว่ามันโหดสุดไง เป็นสีลุงนะครับ ประมาณนี้ เวลห้าไป โอเค อัพตัวเดียวพอนะครับผม ไม่เยอะมาก โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปไต่แรงให้แล้วกันนะครับ ไต่แรงให้ผู้ชมดูแล้วกัน มีชุดแฟชั่นด้วยนะครับ อย่าลืม นี่เขาแจก skin ทุก skin นะครับผม อันนี้ก็ยังไม่มีนะ โอเค นะครับ ถ้าคลิปนี้จบนะครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกที ตอนเซิร์ฟเปิดจริงเลยนะครับผม หรือว่าอาจจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาผมก็จะมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะ อ่า ขอไปไต่อันดับที่ โอ้ ห้าแสนเลยเหรอ อันนี้เจ็ดแสนนะ อันนี้ เจ็ดหมื่นโอเคมา เจ็ดหมื่น ไปเลยแล้วกัน ผมเอาเวลไปแค่ตัวเดียวนะครับ ก็น่าจะสู้ได้เลยนะ ผมว่า เพราะว่าคะแนนเขาแค่เจ็ดหมื่นเอง มาดูกันนะครับ การต่อสู้ระหว่างโปเกมอน โอ้โห เขาเอาตัวไก่มาเล่นนี่หว่า อ่ะ ผมหยุดสักนิดนึงครับ อืม ช้าเกิน นี่ฮะ ปื๊ด ดูครับ ดูแอนิเมชันนะครับ โอ้โห อลังการสุดๆ ผมขอข้ามแล้วกันนะ ชิม นี่ครับ เขาเอาตัวตัวไม่โหดมาลงนะ ผมก็น่าจะชนะสบายๆเลย ปับปับ นี่ครับมิวทูไวผม ผมชอบมิวทูไวที่สุดแล้วนะในเกมนี้นะครับเขามีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะพลังแฝงเยอะมากเลย อ่ะผมขอข้ามแล้วกันเพราะว่าตัวนี้น่าจะถึกน่าดู โอเค อ่าสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผมนะผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับเกม Mana Pocket นะครับเกมที่พัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็อยากให้ท่านผู้ชมมาเล่นกันนะครับผมนะเดี๋ยวตอนเปิดเซิร์ฟจริงเนี่ยมาเจอกันนะครับผมก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่มกันด้วยนะครับผมกลุ่มนะสำหรับกิจกรรมต่างๆนานาก็จะอยู่ในกลุ่มหมดเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบ๊ายบายกับปรี
เป็นในเธอได้ทุกทุกอย่างแต่ไม่ได้เป็นตัวจริงให้เธอได้ทุกทุกสิ่งแต่เธอก็ที่ได้ทุกอย่างเธอก็ให้ฉันรู้ออกแต่เธอไม่ชอบฉันได้ไหม โอ้เธอไม่ต้องกลับมาอยากบอกกับเธอจริงจังเลยว่าจะ fuck you.